อีกจุดหนึ่งที่จะมีการขอคืนพื้นที่ในวันนี้ก็คือที่เวทีแจ้งวัฒนะนะคะซึ่งเวทีนี้มีความพิเศษกว่าเวทีอื่นนั่นก็คือมีการเจรจาพยายามที่จะขอเปิดพื้นที่มาแล้วถึงสองครั้งขอเปิดการจราจรด้วยนะคะซึ่งทางพระพุทธอิสระยืนยันนะคะว่าวันนี้จะไม่มีการเคลื่อนขบวนไปสมทบกับเวทีอื่นแต่ว่าจะมีการเปิดการเจรจาตามข้อตกลงของตำรวจที่ได้เจรจากันก่อนหน้านี้ติดตามจากคุณ Benjapot Thipkamonsang รายงานจากแจ้งวัฒนะค่ะคุณเบญจพจน์คะ
ครับคุณจิรชตาคุณพิมพิมลครับเป็นคำยืนยันแล้วนะครับจากทางพระพุทธอิสระว่าวันนี้ทางเวทีแจ้งวัฒนะนั้นจะไม่มีการเคลื่อนขบวนไปสมทบกับเวทีอื่นนะครับแต่ความชัดเจนอีกอย่างหนึ่งคือการเปิดเส้นทางการจราจรบนถนนแจ้งวัฒนะนั้นวันนี้ทางพระพุทธอิสระก็บอกว่าจะมีการเปิดเส้นทางการจราจรตามที่ได้ตกลงกับทางตำรวจไปก่อนหน้านี้นะครับและนี่ก็คือเป็นกระสอบทรายส่วนหนึ่งที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นได้นำขึ้นมาจากบนถนนนะครับเพื่อที่จะนำขึ้นมาไว้บนเกาะกลางถนนแล้วก็เตรียมที่จะเปิดเส้นทางให้กับ รถนะครับได้สัญจรผ่านบนถนนแจ้งวัฒนะได้ตามปกตินะครับส่วนนี่เป็นภาพ ช่วงเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นได้ช่วยกันยก barrier ออกจากบริเวณตรงแยกนะครับซึ่งก็เป็นจุดกลับรถที่ก่อนหน้านี้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นได้มีการนำ barrier นั้นมาปิดไม่ให้รถสัญจรผ่านบริเวณหน้าบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดนะครับแล้วก็มีการเปิดเส้นทางการจราจรรวมทั้งยังมีการรื้อแนวกระสอบทรายแล้วก็ยางรถยนต์รวมถึงตะข่ายที่มีการขึงไว้บนริมถนนแล้วก็ได้มีการรื้อเต็นท์ออกไปบนถนนแจ้งวัฒนะตั้งแต่ตรงจุดกลับรถจนมาถึงตรงทางเข้าศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งการเปิดเส้นทางในครั้งนี้นะครับทางพระพุทธทางพระพุทธอิสระก็บอกว่าเพื่อที่จะบรรเทาปัญหาการจราจรที่ติดขัดก่อนหน้านี้แล้วก็เป็นไปตามข้อตกลงที่ได้ตกลงกันไว้ระหว่างตนเองกับทางพลตำรวจโท ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับเมื่อสองวันก่อนครับ ครับการเคลื่อนไหวของเวทีแจ้งวัฒนะในวันนี้นะครับอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าจะไม่มีการไปรวมกับเวทีอื่นโดยที่จะมีการตั้งเวทีปราศัยอยู่ที่แจ้งวัฒนะที่เดิมนะครับส่วนเรื่องของการเปิดการจราจรนั้นก็จะอนุญาตให้รถผ่านเข้ามาได้ถึงบริเวณหน้าศูนย์ราชการซึ่งรถที่จะไปทางปากเกร็ดนะครับก็จะต้องอ้อมไปทางด้านหลังศูนย์ราชการแล้วก็ออกไปทางด้านใต้สะพานข้ามแยกส่วนรถที่มาจากทางปากเกร็ดนั้นที่จะมุ่งหน้ามาทางแยกหลักสี่ก็สามารถสัญจรผ่านได้นะครับโดยก็จะมีการให้รถนั้นเข้ามาเส้นทางด้านหลังของศูนย์ราชการแล้วก็มาทางบริเวณทางหน้าศาลปกครองครับ ครับ ครับ ครับและนี่ก็เป็นตรงบริเวณแยกหน้าศูนย์หน้าศูนย์ไปรษณีย์หลักสี่นะครับซึ่งตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่มีการกำลังยก barrier ออกจากบริเวณตรงจุดกลับรถนะครับเพื่อที่จะเตรียมเปิดเส้นทางการจราจรให้ซึ่งการยก barrier ในครั้งนี้นะครับก็ทางกลุ่มผู้ชุมนุมได้ประสานงานกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับในการนำรถยกนั้นมายกแท่ง barrier ที่กีดขวางการจราจรอยู่ตรงบริเวณจุดกลับรถตรงจุดนี้นะครับซึ่งทางแกนนำก็บอกแล้วด้วยว่าหลังจากที่มีการนำแท่ง barrier ออกทางจุดนี้แล้วนะครับแล้วก็ได้มีการเคลียร์พื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีการเปิดให้รถผ่านได้ตามปกติตั้งแต่คาดว่าน่าจะช่วงบ่ายนี้นะครับก็จะมีการเปิดเส้นทางการจราจรได้นะครับส่วนเวทีแจ้งวัฒนะก็ยังคงตั้งอยู่ตรงที่เดิมแล้วก็ยังมีการปราศัยรวมทั้งวันนี้คาดว่าอาจจะมีการเจรจาเพิ่มเติมจากกับทางแกนนำแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกครั้งหนึ่งครับทั้งหมดเป็นความคืบหน้าล่าสุดที่บริเวณเวทีแจ้งวัฒนะครับ
ค่ะขอบคุณคุณเบญจพจน์ค่ะ